สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity v นั่นเองนะคะ วันนี้ผมมาเล่นเป็นเอมม่านะคะ จะมาเกรียนฆาตกรสักหน่อย เริ่มมาแล้วก็ต้องปั่นไฟใช่ไหม
มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ได้เล่นนาน โอเค เราก็ปั่นไป เดี๋ยวเราเล่น speed นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันนานนิดนึง ตอนนี้เชลเดอร์โดนตีแล้ว แล้วก็ปั่นต่อนะครับ โอเค เชลเดอร์ล้มละ ตอนนี้ฆาตกรเป็นเกอิชานะครับ อ่ะ จับใช่ไหมได้ เดี๋ยวไป ปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนแล้วกัน จับนั่งเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็ใกล้เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มาถอนเก้าอี้ตรงนี้ต่อนะครับ เพราะว่าเพื่อนมีเลือดไหลช้า มันมาเดาะนอนหน้าประตูเลยเหรอ โอเค มาถึงแล้ว แล้วก็โหลดความทรงจำของลีโอเอาไว้ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ โอเค ดีที่ไม่เกยเฟส เออ ล้ม อีกแล้ว จับตรงนี้มีทางเข้าไหม ไม่มีทางเข้า กะว่าจะเข้าไปถอนเก้าอี้นะ หลบไปตรงนี้ สวนเกอิชา โดนตี อ่ะ ช่วยเพื่อนรีบหนีไป รีบหนีไป แล้วก็ควรรีบหนีไป แต่ว่าผมจะเกลียนฆาตกร โอเค เตรียมตัวนะเพื่อน โอเค เพื่อนล้มนะฮะ เชียร์ลีดเดอร์ล้มนะ เดี๋ยวผมปั่นเครื่องตรงนี้ให้เสร็จก่อน เฟสนี้บินยังอ่ะ บินแล้วใช่ปะ ใช่ไหม บินแล้ว โอเค บินแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจูเกอิชาเลยนะ ขึ้นมาใช่ไหม โอเค ขึ้นมา เหมือนว่าทนายจะมาช่วยจุกนะคะ แต่ก็จริงๆแล้วไม่ต้องการอ่ะ โอเค เนื่องจากเป็น คนที่แบบแรงต่ำอยู่แล้วอะ พุ่งทะลุ โอเค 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 ทุกคน ตอนนี้ผมติดผีเสื้อนะฮะ เฮ้ย พุ่งอะแบบ พุ่งแบบ เร็วมากทุกคน โอเค สลับ skill เสริมใช่ไหมได้ ตอนนี้จุกจนเหลือ1เครื่องนะฮะทุกคน ทนายล้มเรียบร้อย โอ้ แล้วผมจะเข้าช่วยยังไงเนี่ย ความทรงจำของลีโอมาแล้ว โอเค ผมถอนเก้าอี้ตรงนั้นไปนะฮะ นาก็ยกขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็จับทนายนั่งใช่ไหม โอเค มา วงเล็บ ปุ๊บ อ่ะ ล้มตาย ตายคาที่ มันบอกให้ผมรีบไป แต่ผมไม่ไปนะฮะ แพ้หรือเปล่าไม่รู้ โอเค เอ้า โอเค เครื่องจุดพอดี ไป คน จริงๆผมก็อยากไปประตูนู้นนะคะ แต่ว่ากีชาดักอยู่ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่จูเกอิชาไม่เก่ง แต่ว่าเกอิชาคนนี้เขาไม่มีฝีมือ นะครับ ก็เลย รับง่ายๆเนี่ย นิดนึง เขาพุ่งมาทางนี้ผมก็ข้ามนะ จะพุ่งมาไหม ผมไม่มีไม้เล่นแล้วครับทุกคน นอกจากจะต้องตายอย่างเดียว โอเค ตีไม่โดน พับไม้ พุ่งมา อ่ะ ผมตายนะครับทุกคน แพ้รอบนี้นะฮะ แพ้ อ่ะโอเคมาเริ่มใหม่กันจัด perk ใหม่จัด skin ใหม่สักหน่อยนะคะทุกคน น้องเล่นน้องเอ็มม่าวูดเหมือนเดิมนะ โอเค เอาดิ้นเร็วออก เป็นอะไรดี ไม้แล้วกัน ผมเอาตายช้าไปนะฮะ แต่รอบเมื่อกี้ไม่ได้นั่งเลย กด เข้ามาก็อีหลอกเดิมนะไปปั่นนะฮะ เหมือนว่าทนายจะมาช่วยปั่นนะฮะผมก็เลยต้องไปถอนเก้าอี้นะฮะโอเคเริ่มเลย ตอนนี้เหมือนว่าจะมีลีโออยู่ฝั่งนั้นนะฮะ เดี๋ยวให้ทนายปั่นไปก่อน ผมเอาดวงตาออกนะ โอเค อึ๊บ โอเคลีโออยู่ฝั่งนู้น ไล่หมออยู่ แล้วว่ามุมกันอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่แยกฮะ ผมต้องตามหมอไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะฮะ นี่ถอนเก้าอี้ก่อนเหลือ 99% โอเค อุ้มแล้วเดี๋ยวผมถอนเลยลีโอจะได้ไม่เห็น โอเค วางไป แล้วเพื่อนก็ต้องไปฮิวนะครับ ไม่งั้นเงือบหมด โอเค ผมฮิวต่อ เอ๊ะฮิวใกล้เสร็จแล้วฮิวใกล้เสร็จแล้ว โอเคถอนเก้าอี้ก่อนฮะ ถอน เก้าอี้พัง ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม มาเสกร่างแดงครับ งานนี้ งานหยาบแน่เลย โอเค หมายว่าจะดึงดวงตาไม่ได้ไม่งั้นลีโอฟาด เละแน่ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปปั่นด้านในก่อนแต่เครื่องเฉยๆแหละ ถอนเก้าอี้ก่อน เดี๋ยวเก้าอี้ตรงนี้มันจะ อะไรไม่รู้อะ ตอนนี้หมอไปถึงนะฮะ หมอโดนตีหนึ่งครั้งนะ ไหนดูซิมีไทยไหม โอเคมีไทยนะฮะ อย่างนี้ก็เสร็จแจ๋วเลยสิทุกคน อ่าฮะ ถอดเก้าอี้ไป ถอนถอนถอนให้หมด ถอนให้หมดแมป ทุกคน มันจะไล่ผมไหม ผมก็ไม่รู้นะฮะ ตุ๊กตา แล้วลีโอเปลี่ยนมาไล่ผมแทนสรุป ลีโอเปลี่ยนมาไล่ผมนะฮะ โอเค ถ้าเกิดลุงลีโอไม่ไปไหน ผมก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ผมก็ได้ถอนเก้าอี้จรวดสำเร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วโดนตีหนึ่งครั้ง ไม่เป็นไร ตอนนี้หมออยู่ แตะเครื่องสักหน่อย ลีโอยังตามผลไม่หยุดนะฮะ ตอนนี้ผมโดนตุ๊กตาไล่ทุกคนช่วยด้วย เฮ้ย มันน่าจะตีผมนะครับเพราะว่าผมเคยกดโดน แล้วโดนเรียบร้อยนะฮะทุกคนฮิวไป แต่ลีโอไม่เอานะจะเอาหมอให้ได้เพื่อกระจุดทันไป เราไปเปิดประตูนะฮะ โอเคทุกคน ให้หมอฮิวให้แต่เหมือนว่าลีโอจะไม่ยอม ลีโอไม่ยอมมาฝั่งนี้นะฮะ ลีโอ ยากลำบากนะครับที่จะรับมือได้ลีโอก็ยากอยู่นะ ตอนนี้ลีโอกำลังไล่หมออยู่ผมก็เลยมาเปิดประตูก่อนนะฮะ เปิดประตูช้ามาก เพราะมีดวงตานะฮะแต่ผมไม่อยากถอนออก เนื่องจากถ้าเกิดลีโอมันเดินมาแล้ว คือแบบ งานหยาบเลยนะทุกคน ผมก็เลย ต้อง มาเปิดประตูก่อนค่อยถอนดวงตา ถอนเก้าอี้สักหน่อยเก็บแต้มนะมีแต้มมีแต้ม โอเค ผมต้องออกแล้วครับทุกคน โอเคทุกคนออกเลย โอเคครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้ผู้ติดตามผมมีแค่14คนเองโปรดกดด้วยนะครับลาก่อนนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยล่ะ